สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blue Zone Thailand นะคะ และตอนนี้อยู่กับหมอฟ้าวันวิพุทธสันวสิทธิ์วงศ์ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ฟ้าก็จะเอาเรื่องราวอัปเดตค่ะ ซึ่งตอนนี้มีอินฟลูเอนเซอร์ทางสายสุขภาพของต่างประเทศเนี่ยเริ่มพูดถึงกันค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือพืชชนิดหนึ่งที่เรียกว่า longevity spinach ค่ะ ซึ่งไอ้เจ้า longevity spinach เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพืชซึ่งมักจะเป็นพืชท้องถิ่นของโซนประเทศไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเจอได้แถวทางประเทศจีน แล้วก็ทางแอฟริกาอีกด้วย เพื่อนๆอยากลองเดาไหมคะ ว่าภาษาไทยเนี่ยเราเรียกเจ้า longevity spinach ว่าอะไรค่ะ
A few moments later.
ในไทยนะคะเจ้า longevity spinach เนี้ยก็มีชื่อเรียกว่าแปะตำปึงนั่นเองค่ะ หลายคนเริ่มคุ้นๆกันบ้างหรือยังคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นชื่อทางเขาเรียกว่าตามราชการเลยเนี่ยเราเรียกว่าสมุนไพรจากนารายณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะเราเรียกว่า Gynura procumbens ค่ะ จริงๆเนี่ยก็เป็นอย่างที่ฟ้าบอกเนื่องจากว่าเป็นพืชที่โตได้ง่ายมากนะคะ เรียกว่าเอาไปโยนทิ้งไว้ตรงไหนเนี่ยก็ขึ้นง่ายขนาดนั้นเลยค่ะ แล้วก็จริงๆในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะอีกนะคะ เช่นบางที่เนี่ยก็จะเรียกว่าแปะตังปึงอ่าบางที่ก็จะเรียกว่าผักพันปีนะคะ หรือว่าบางที่เนี่ยก็จะเรียกว่าว่านกอบหรือว่าใบเบก พวกนี้ก็คือตัว longevity spinach ทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่ทางต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจไอ้ตัว longevity spinach นะคะ เพราะว่าเขาพบว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการคุมระดับน้ำตาลนะคะ ลดน้ำตาลในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานได้ อาจจะช่วยลดพวกไขมันได้นะคะ ซึ่งก็เลยทำให้เป็นที่นิยมขึ้นมา นอกจากนั้นเนี่ยยังพบว่ามีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบได้อีกด้วยค่ะ ส่วนในไทยเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยสมุนไพรจากนารายณ์เนี่ยมีที่ใช้เนี่ยมานานแล้วนะคะ แล้วก็ในตำรับยาไทยเนี่ยตัวแปะตำปึงหรือว่าจากนารายณ์เนี่ยหรือไอ้เจ้า longevity spinach เนี่ยจัดอยู่ในตำรับยาเย็นค่ะ ก็จะเอ่อมักเขามักจะเอาใบสดเนี่ยไปตำนะคะ แล้วก็ผสมกับสุราค่ะ แล้วก็พอกเอาไว้ปิดที่ฝี แล้วก็ไปแก้ฟกบวม แก้อาการคัน แล้วก็แก้พิษแมลงกัดต่อยรวมถึงงูสวัดกับเริมด้วย ก็จะเห็นว่าแม้แต่การใช้ตามตำราแพทย์ไทยแต่โบราณเนี่ยก็มีฤทธิ์ในการช่วยต้านการอักเสบค่อนข้างชัดเจนค่ะ ซึ่งในไทยนะคะก็มีอย่างที่มหาวิทยาลัยต่างๆ เช่นมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็มีเอาการไปศึกษาค่ะว่าไอ้ตัวสารออกฤทธิ์เนี่ยตัวไหนที่เราเรียกว่า bioactive ingredient เนี่ยนะคะตัวไหนที่ทำให้มีฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้ ที่เราเจอนะคะก็คือสารสกัดจากไอ้ตัว longevity spinach เนี่ยสกัดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะคือพวกเอทานอลเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อโรคเริมพวกก็คือพวกไวรัสพวกเฮอร์ปีสได้ดี โดยเป็นสารตัวนี้ชื่อยาวนิดนึงนะคะ คือกรดคาฟีออยควินิกค่ะ ชื่อเต็มๆเนี่ยก็เป็นอนุพันธ์ สาม ห้า หรือว่าตัว สี่ ห้า ไดโอแคฟีออลควินิก acid นั่นเองค่ะ ส่วนฤทธิ์ต้านการอักเสบเนี่ยก็จะเป็นในตระกูลของพวก quercetin หรือว่าพวกกลูโคไซด์นั่นเองนะคะ นี่ถามว่าวิธีทานทานยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับพืชผักสวนครัวค่ะ ปลูกง่ายมากเลยสมมติว่าถ้าเราได้ใบมานะคะ เช่น ถ้าเราลองสั่งจาก Amazon เราได้ใบมันมาปุ๊บเนี่ยเราเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ไม่กี่วันค่ะ รากมันก็จะงอกออกมา แล้วเราก็ไอ้ตัวใบที่มีรากงอกออกมาเนี่ยไปฝังลงดิน หลังจากนั้นมันก็จะเติบโตพรั่งพรูสวยงามเลยนะคะ แล้วเวลานำมาทำเอ่อเขาเรียกว่าอาหารทานค่ะ ก็เหมือนเวลาเรากินผักปวยเล้งเหมือน spinach ปกติได้เลยค่ะ ผสมกับอาหารทานได้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าทานนอกจากได้ประโยชน์ในแง่ของการช่วยคุมน้ำตาล ช่วยลดเรื่องของไขมันแล้วนะคะ ก็ยังมีฤทธิ์ต้านการเอ่อต้านการอักเสบอย่างที่บอกไปด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็พบว่าในตัวของไอ้เจ้าแป๊ะตำปึงหรือว่า Longevity Spinach เนี่ยก็ยังมีข้อห้ามอยู่นะคะ ก็คือในกลุ่มคนที่มีไข้ค่ะ ก็ไม่แนะนำให้ทานนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเอ่อเราพบว่าตามตำรับยาไทยนะคะ ตามตำรับยาไทยเนี่ยเขาพบว่าไอ้เจ้าตัวสมุนไพรจากนารายณ์หรือแป๊ะตำปึงเนี่ยมันมักจะแสลงเวลากินคู่กับพวกของหมักของดองค่ะ รวมไปถึงพวกปลาทูปลาหมึกปลาร้าด้วย รวมถึงชาแล้วก็กาแฟด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเราจะทำอาหารมื้อนี้ทานเนี่ยก็ให้เลี่ยงการปรุงกับพวกที่มีการหมักการดอง แล้วก็อย่าไปดื่มคู่กับชาหรือกาแฟนั่นเองค่ะ ในตำราฝรั่งเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรชัดเจนค่ะ แต่ในแพทย์แผนไทยก็มีบอกเพิ่มมาอีกว่าถ้าสมมติว่าเราจะทานอาหาร แล้วก็คู่กับไอ้พวกของแสลงเหล่านั้นนะคะ หรือว่ามีการดื่มพวกชากาแฟหรือแอลกอฮอล์แนะนำว่าให้ทานเนี่ยห่างจากพวกแปะตำปึงหรือว่าตัวจากนารายเนี่ยห่างกันอย่างน้อยสองชั่วโมงค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับพืชสมุนไพรที่เราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเริ่มเป็นที่นิยมมากในต่างประเทศค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากเกี่ยวกับอาหารอีกสองชนิดนะคะ อันนึงก็คือตัวอาหารที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นโบท็อกซ์ตามธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ บางคนอาจจะตอบว่าดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เพราะฟ้าเคยทำคลิปเกี่ยวกับดาร์กช็อกโกแลตไปแล้วเนาะ ว่ามันช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ แต่มีงานวิจัยล่าสุดที่ออกมาค่ะ ทำในคน เอ่อ ผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ พบว่าอาหารที่ทานแล้วช่วยลดริ้วรอยได้ดีค่ะ ให้ผลเนี่ยเหมือนกับโบท็อกซ์เลย ก็คืออัลมอนด์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในอาหารในมื้อหน้านะคะ ก็ลองมองหาค่ะว่าเราอาจจะแบบปลูกไอ้ตัวแปะตำปึงไว้เป็นผักสวนครัวอยู่ที่บ้าน เอามาปรุงอาหารบ้าง อาหารว่างก็ลองทานอัลมอนด์ดูนะคะ ก็นอกจากจะอายุยืนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ผิวของเรายังสดใสแล้วก็อ่อนเยาว์ไปอีกเนิ่นนานด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ เนื่องจากมีหลายคนถามฟ้ามาตลอดเลยว่า หลักสูตรเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยสำหรับคนทั่วไปจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ คู่กับศูนย์คามเซ็นเตอร์นะคะ ก็ได้จัดเปิดโครงการค่ะ อบรม Lifestyle Coach หรือว่าโค้ชแห่งเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ย ซึ่งจัดมาสำหรับกลุ่มบุคคลที่มีจบมาทางสายวิทยาศาสตร์ แล้วก็อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลคนไข้ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นหมอเนี่ย เปิดเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถรับสมัครได้ เดี๋ยวฟ้าจะลง คิว อาร์ Code แล้วก็รายละเอียดไว้ให้ใน YouTube ในหน้าถัดไปนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สมัครไปทางนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งการอบรมนะคะจะอบรมระหว่างวันที่ ห้า สิงหาคมค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ โดยจะแบ่งการอบรมเนี่ยออกเป็นทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งละ สาม วันค่ะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนะคะ หลังจากนั้นก็เว้นให้พักผ่อนไปทบทวนบทเรียนค่ะ ครั้งที่สองก็จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม และครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สามเนี่ยเป็นวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนนะคะ ก็รับจำกัดจำนวนแค่ สี่สิบ คนเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะปิดรับสมัครนะคะ ครั้งแรกเนี่ยแสดงความสนใจได้ภายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ แล้วก็จะประกาศรายชื่อภายในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ยังไงฟ้าก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนนะคะ มาเป็นครอบครัวของเวชศาสตร์วิถีชีวิตด้วยกันค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าฟ้าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรมาฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ